ท่านผู้ฟังครับตัวตึงท่านใหม่ของเราในกระทรวงกลาโหม ตอนนี้ก็มีท่านนี้เลยแหละครับพลเอกณัฐพลนาควานิชหลังจากที่ออกมา เป็นกลายเป็นตัวตึงของกระทรวงกลาโหมเดือดนะครับในการวิวาทะล่าสุด โดยคำพูดของพลเอกณัฐพลนาควานิชที่ระบุนะครับว่าพวกไม่รู้สี่รู้แปดคุณเป็นใครถึงจะมาสั่งผม คุณไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาของผม อีกอย่างทหารเขมรมันไม่ใช่ญาติผม อยากทำอะไรก็ทำไป ถ้าล้ำเส้นไทยเข้ามา ผมบอกเลยผมเอาคืนทุกดอกส่งมา5ผมเอาคืน10มันมีที่ไหนนี่เลยครับเขาบอกว่ายิงกระสุนปืนใส่ประเทศเขาก่อนพอโดนยิงสวนแล้วได้รับบาดเจ็บ จะมาขอให้เขาช่วยเหลือ มึงบ้าไปหรือเปล่า นี่ก็คือคำพูดตัวตึงล่าสุดของกระทรวงกลาโหมไทยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มีการปะทะกันนะครับไทยกัมพูชามันกำลังกลายเป็นดุลยภาพในพื้นที่แถบนี้มันเปลี่ยนแปลงไปหลังจากฮุนเซนหักหลังจีนนะครับแล้วก็หันไปจูบปากกับอเมริกาโดยมีการชักชวนอเมริกาตั้งฐานทัพในกัมพูชาขณะเดียวกันสถานการณ์เรื่องเครื่องบิน จาร์ดกิฟเพนฝูงใหม่ของไทยกำลังสะดุดหลังจากที่มีความไม่ชัดเจนไม่มีการยืนยันว่าไทยเราจะซื้อกริพเพนได้หรือไม่มันอาจจะกลายเป็นโอกาสสำคัญของ F-16 ฝูงใหม่ที่ไทยจะสานสัมพันธ์กับอเมริกาหลังจากที่มันแสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการปะทะกับรัสเซียจาร์ด39สะดุดขาตัวเองอีกครั้ง